มาคุยกันเรื่องคริสตจักรต่อนะครับก็ ผมอาจจะคุยเรื่องคริสตจักรสักครั้งสองครั้งก็จะจบซีรีส์นี้นะครับ ผมได้ให้นิยามไว้ว่าคริสตจักรเนี่ยก็คือกลุ่มคนนะครับคริสตจักรเป็นกลุ่มคนคริสตจักรไม่ใช่ตัวอาคารไม่ใช่องค์กรแต่ว่าคริสตจักรก็คือกลุ่มคนเป็นกลุ่มคนที่พระเจ้าผูกพันไว้ด้วยกันนะครับเพื่อเติบโตในชีวิตคริสเตียนด้วยกันแล้วก็เพื่อที่จะนำคนมารู้จักพระเจ้าด้วยกันนะครับ สักประมาณ ครั้งสองครั้งที่แล้วนะครับ 2-3 อาทิตย์ก่อนประมาณสัก2 ครั้งผมก็ได้พูดไปว่าคนในคริสตจักรเนี่ยเราจะเติบโตด้วยกันเมื่อเราสนิทสนมกันนะครับเมื่อเรานมัสการด้วยกันและก็เมื่อเราเรียนรู้พระคำด้วยกันเมื่อเราทำสิ่งนี้ด้วยกันเราก็จะเติบโตในชีวิตคริสเตียนด้วยกันนะครับ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยผมอยากจะเน้นอีกประเด็นหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคริสตจักรเนี่ยก็คือกลุ่มคนที่พระเจ้าผูกพันไว้ด้วยกันเพื่อเราจะเติบโตด้วยกัน แล้วก็เพื่อคนกลุ่มนี้เนี่ยจะนำคนมารู้จักพระเจ้าด้วยกันนะครับวันนี้ก็เลยจะเน้นประเด็นสุดท้ายหน่อยนะครับก็คือเรื่องการนำคนมารู้จักพระเจ้าด้วยกันพระเจ้าอยากจะให้คนกลุ่มนี้เนี่ยที่พระเจ้าผูกพันไว้ด้วยกันเพื่อเขาจะเติบโตด้วยกันเนี่ยนำคนมารู้จักพระเจ้าด้วยกันนะครับเพื่อคนกลุ่มนี้จะนำคนมารู้จักพระเจ้าด้วยกันวันนี้จะคุยเรื่องงานที่พระเจ้าได้มอบหมายคนกลุ่มนี้ทำก็คือนำคนมารู้จักพระเจ้าด้วยกันนะครับ มี4ประเด็นที่ผมอยากจะคุยในเช้าวันนี้นะครับก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยอยากให้คนมารู้จักพระองค์ประเด็นแรกนะครับประเด็นที่2ผ่านทางกลุ่มผู้เชื่อก็คือผ่านทางเรา พระเจ้าจะทำยังไงเอ่ยให้คนมารู้จักพระองค์ พระเจ้าจะสำแดงปรากฏการณ์บนท้องฟ้าหรือเปล่าก็ไม่ใช่พระเจ้าจะนำคนพระเจ้าอยากจะให้คนเนี่ยมารู้จักพระองค์ผ่านทางกลุ่มผู้เชื่อผ่านทางคริสตจักร ประเด็นที่3นะครับขอเราเนี่ยยอมเป็นเครื่องมือของพระองค์ที่นำคนเนี่ยมารู้จักพระองค์นะครับแล้วก็อันที่4ก็คือว่า ไม่ใช่ว่าเราจะ นำคนมารู้จักพระองค์อยู่คนเดียวแต่ว่าเรามีกลุ่มผู้เชื่อที่จะช่วยทำสิ่งนี้กับเราคือให้เราทำกันเป็นกลุ่มนะครับเรามีกลุ่มผู้เชื่อที่จะช่วยเราในการนำคนเนี่ยมารู้จักพระองค์ด้วยกันกับเรานะครับ ประเด็นแรกคือ พระเจ้าเนี่ยอยากจะให้คนเนี่ยมารู้จักพระองค์นะครับมาดูลูกากันนะครับลูกาบทที่4เมื่อพระเยซูเริ่มที่จะทำพันธกิจนะครับพระเยซูก็ อ่าน พระคัมภีร์ในอิสยาห์ซึ่งเป็นตอนที่พูดถึงพระองค์เองว่าอย่างนี้นะครับ อยู่ในลูกาบทที่4ข้อ18นะครับ ลูกาบทที่4ข้อ18พระวิญญาณของพระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่เหนือเราเราก็คือพระเยซูนะครับ เพราะว่าพระองค์เจิมเรา พระเจ้าก็เจิมพระองค์เจิมพระเยซูเพื่อประกาศข่าวประเสริฐให้แก่ผู้ยากไร้พระองค์ส่งเรามาประกาศกับนักโทษเพื่อให้ได้รับการปลดปล่อยคนตาบอดจะมองเห็นเพื่อปลดปล่อยผู้ที่ถูกบีบบังคับไปสู่อิสระทีนี้ถ้าเกิดเราลองดูข้อความตรงนี้ดีๆเนี่ยพระเยซูเนี่ยได้บรรยายถึงคนที่ไม่รู้จักพระองค์ว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย ลองดูดีๆนะครับ เพื่อประกาศข่าวประเสริฐให้แก่ผู้ ยากไร้ พระองค์ส่งเรามาประกาศกับนักโทษ เพื่อให้ได้รับการปลดปล่อยคนตาบอดจะมองเห็นดังนั้นเมื่อพระเยซูมองไปที่คนที่เขาไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยพระองค์มองว่าเขาเนี่ยเหมือนกับสามสิ่งนี้ คือ เป็นเหมือนนักโทษ ที่ตาบอดแล้วก็ยากไร้เมื่อพระเยซูมองไปเห็นคนที่เขาไม่รู้จักพระองค์เนี่ยพระองค์มองว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนนักโทษ ที่ตาบอดแล้วก็ยากไร้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นเหมือนสักหนึ่งในสามอย่างในสามอย่างที่ว่ามานี่ก็แย่แล้วถูกไหมเป็นเหมือนนักโทษยากไร้หรือตาบอดแค่หนึ่งในสามเนี่ยก็แย่แล้วแต่พระเยซูมองว่า คนที่ไม่รู้จักพระเยซูเนี่ยเขาเป็นเหมือนนักโทษที่ตาบอดแล้วก็ยากไร้คนที่ไม่รู้จักพระเยซูเขาเป็นเหมือนนักโทษเพราะว่าเขาถูกผูกมัดด้วยความบาป เขาเป็นเหมือนคนตาบอดเพราะเขามองไม่เห็นว่า เขาเนี่ยถูกผูกมัดด้วยความบาปแล้วเขาก็ยากไร้เพราะว่าเขาก็เลยไม่มีสันติสุขที่อยู่ในใจ คนที่ไม่รู้จักพระเยซูเนี่ยเขาถูกผูกมัดด้วยความบาปแล้วผมก็เห็นว่าเมื่อคนเราถูกผูกมัดด้วยความบาปเนี่ย คือ เมื่ออยู่บนโลกนี้เนี่ยก็มีปัญหาในชีวิต ปลายทางก็ ตกนรกเมื่อคนเราถูกผูกมัด ในความบาปนะครับผลของการถูกผูกมัดในความบาป ผลของการถูกผูกมัดด้วยความบาปในโลกนี้ก็คือมีปัญหาในชีวิต แต่คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยพอมีปัญหาในชีวิตเนี่ยเขามองไม่เห็นว่า ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากความบาป เขามองไม่เห็นว่าพระเจ้าคือคำตอบเขาก็คิดว่าสิ่งต่างๆในโลกนี้เป็นคำตอบของชีวิตผลก็คือไม่มีสันติสุขในใจ ผมก็ได้ ใคร่ครวญเรื่องนี้มานานทีเดียวนะครับผมก็เห็นว่าหลายคนผมพอเป็นศิษยาภิบาลก็มีโอกาสคุยกับคนหลายคนทั้งคนที่เป็นคริสเตียนและไม่เป็นคริสเตียนพอผมคุยกับคนที่มีปัญหาในชีวิตเนี่ยผมเริ่มจะเห็นด้วยกับพระเยซูว่ารากของปัญหาเนี่ยมันก็คือ ความบาปผมได้คุยกับคนหนุ่มสาวมากมายนะครับปัญหายอดฮิตของคนหนุ่มสาวคืออะไรเอ่ย อกหัก ชีวิตสั่นสะเทือนสั่นคลอนเพราะว่า ความสัมพันธ์ใช่ไหมมีปัญหากับแฟนแฟนทิ้งอกหักชีวิตสั่นคลอนเพราะปัญหาความสัมพันธ์เรื่องความรักกับแฟนเนี่ย พอผมได้คุยกับคนกลุ่มนี้มากๆเนี่ยผมเห็นว่าไอ้รากของปัญหาจริงๆเนี่ยคือเขาถูกผูกมัดในความบาป เรื่องเพศ หลายคนเนี่ยไม่ได้ดำเนินชีวิตในเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศตามที่พระเจ้าสอนมีความสัมพันธ์ทางเพศก่อนสมรส แล้วผลทีนี้ เมื่อทำอย่างนี้ไปเนี่ยในที่สุดผลของมันก็คือก็รู้สึกเศร้าใจชีวิตย่ำแย่เพราะความสัมพันธ์ แต่ว่าพอผมคุยกับเขาเขามองไม่เห็นว่าปัญหาเนี่ยคือความบาปเขาคิดว่าคำตอบคือสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกโอเคมีปัญหากับแฟนคนนี้คำตอบถ้าอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นทำไงดี เปลี่ยนแฟนถ้าเรามีแฟนที่ดีขึ้นเข้าใจเรามากขึ้นชีวิตมันคงจะดีขึ้นปัญหาเรื่องความสัมพันธ์คงจะหมดไป แต่พอผมคบกับคนเหล่านี้นานๆเขาก็ยังไม่เคยเจอแฟนที่แก้ปัญหาเขาได้สักทีเพราะว่ารากของปัญหามันคือถูกผูกมัดด้วยความบาปแล้วเขามองไม่เห็นเขาคิดว่า สิ่งที่อยู่ในโลกคือแฟนจะเป็นคำตอบถ้าเปลี่ยนแฟนจะเป็นคำตอบแต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่เคยมีชีวิตที่ดีในเรื่องนี้เลยผมคุยกับคนหลายคนที่มีปัญหาในเรื่องการเงิน พอมีปัญหาเรื่องการเงินเขาคิดว่าอะไรคือคำตอบเอ่ยงานที่ให้เงินดีกว่านี้คือคำตอบก็ไปหางานที่ให้เงินมากกว่านี้ แต่พอผมคุยกับเขานานๆรู้จักเขานานๆพอมีงานที่ดีขึ้นมีเงินที่มากขึ้นปัญหาก็ยังไม่ถูกแก้เพราะอะไรเอ่ยผมคุยกับพวกเขานานๆก็เห็นว่าปัญหาในชีวิตก็คือที่มีปัญหาในชีวิตเพราะว่าถูกผูกมัดด้วยความบาปความบาปที่มีก็คือความโลภ นิยามของความโลภคืออะไรเอ่ยถ้าฉันมีสิ่งนั้น ฉันรู้สึกว่าชีวิตมันดีขึ้นถ้าฉันมีสิ่งนั้นมันเป็นหน้าเป็นตาของฉันผมให้นิยามความโลภว่าเมื่อเรามีสิ่งนั้นเรารู้สึกมีหน้ามีตา อันนี้คือนิยามความโลภ แต่ปัญหาคืออะไรเอ่ย เรามักจะพอคนที่ถูกผูกมัดด้วยความโลภเนี่ยเขามักจะ เปรียบเทียบตัวเองกับคนที่มีมากกว่าหนึ่งขั้นเสมอ ผมเห็นสิ่งนี้กับคนในชนบทจริงๆคนในชนบท โอเคทำงานมีเงินรายได้ประมาณหลักพัน บ้านข้างๆมีทีวีจอขนาดนี้ก็มักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่มีมากกว่าหนึ่งขั้นเสมอก็เลยแต่เงินเนี่ยไอ้กำลังเนี่ย มันไอ้รายได้เนี่ยมันมีกำลังไม่พอที่ไปจัดซื้อไปหาสิ่งนั้นมาก็ไปกู้หนี้ยืมสินคนในชนบทมากมายมีปัญหาเรื่องหนี้สินผมเห็นว่าไม่ใช่เพราะ มีรายได้ไม่พอแต่เพราะมีความบาปผูกมัดก็คือความโลภเพราะว่าชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่มีมากกว่าหนึ่งขั้นเสมอมีรายได้ก็ไม่พอสักทีผมเห็นก็มีปัญหานี้กับคนในเมืองเหมือนกัน เรามักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่มีรายได้ และทรัพย์สินได้มากกว่าเราหนึ่งขั้นเสมอ ดังนั้น เรามีรายได้แค่ไหนมันก็ไม่เคย พอเรา เช่าหอพักอยู่ใช่ไหมมีรายได้หลักพันเราก็ซื้อของที่มันไม่ใหญ่เกินแต่หลายหมื่น พอเรามีเงิน เป็นหลักหมื่นเราก็ต้อง ซื้อรถเพื่อจะรู้สึกมีหน้ามีตาเปรียบเทียบคนอื่นได้พอเรามีได้เป็นแสนเราคงจะ ซื้อบ้านซื้อพวกลัมโบกินี่มาอะไรแบบนี้ ปัญหามันคือ ความโลภที่อยู่ในใจเราถูกผูกมัดด้วยความโลภเราจึงเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่มีมากกว่าเราหนึ่งขั้นเสมอดังนั้นก็มีปัญหาเรื่องเงินอยู่ตลอดเวลานะครับ ดังนั้น พอคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยมีปัญหาในชีวิตเพราะว่าถูกความบาปผูกมัดแต่มันมองไม่เห็นคิดว่า เงินคือคำตอบแฟนคือคำตอบคิดว่าสิ่งที่อยู่ในโลกนี้คือคำตอบ แต่ชีวิตก็ไม่ดีขึ้นสักทีก็ไม่มีสันติสุขในใจสักทีนะครับ ผมเพิ่งคุยกับเพื่อนที่อยู่ภาคใต้เขาก็เล่าให้ฟังเขาบอกว่าเพื่อนของเขาอีกที ลูกเนี่ยมีปัญหามากลูกเป็นวัยรุ่นแล้วก็มีปัญหามากพ่อแม่ก็แก้ปัญหาโดยการส่งลูกเนี่ยมาเรียนโรงเรียนประจำที่แพงมากๆที่กรุงเทพปรากฏว่าปัญหาของลูกก็แย่กว่านั้นอีกลูกก็ยังเที่ยวเตร่เหมือนเดิมความสัมพันธ์ของลูกกับพ่อแม่ก็ยังแย่เหมือนเดิมเพราะว่าพ่อแม่ก็มีปัญหาเหมือนกันผมเห็นว่าปัญหาพ่อแม่ก็เป็นความโลภพ่อแม่ทำงานหนักมากๆเพราะอยากจะมีเงินทองทัดเทียมกับคนที่มันรวยกว่าเขาหนึ่งขั้นแล้วคิดว่าการศึกษาแล้วก็เงินจะเป็นคำตอบของความสัมพันธ์ของเขากับลูกก็ส่งลูกมาเรียนโรงเรียนประจำที่กรุงเทพ อะไรก็ไม่ดีขึ้นจะเห็นว่า คนเราเนี่ยคนที่ไม่รู้จักพระเจ้ามีปัญหาในชีวิตเพราะว่าถูกผูกมัดโดยความบาปแล้วเขาก็มองไม่เห็นเขาคิดว่าสิ่งที่อยู่ในโลกเป็นคำตอบก็เลยขาดสันติสุขในใจนะครับ แต่พระเยซูก็เห็นปัญหานี้พระเยซูก็เลยมองว่าหน้าที่ของพระเยซูคือนำคนมารู้จักพระเจ้า พระองค์เนี่ยประกาศข่าวประเสริฐให้แก่ผู้ยากไร้พระองค์ส่งเรามาประกาศกับนักโทษพระเจ้าส่งพระเยซูมาประกาศกับนักโทษเพื่อให้ได้รับการปลดปล่อยเพื่อคนเนี่ยจะถูกปลดปล่อยจากความบาป เพื่อคนตาบอดจะมองเห็นเพื่อคนที่ตาบอดอยู่จะมองเห็นว่าพระเจ้าคือคำตอบพระเจ้ามีแผนการที่ดีให้กับเรา เพื่อปลดปล่อยผู้ที่ถูกบังคับให้ไปสู่อิสระคนที่ถูกบังคับก็คงไม่มีสันติสุขในใจนะครับเพื่อเขาจะมีสันติสุขในใจในที่สุด ในข้อ 19 เพื่อประกาศปีที่โปรดปรานของผู้เป็นเจ้าเพื่อคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยที่เป็นเหมือนคนเป็นนักโทษยากไร้และตาบอดเนี่ย จะรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตและมีชีวิตที่เต็มล้นอย่างที่พระเจ้าอยากจะให้เขามี ดังนั้นพระเยซูก็เลย ประกาศเพื่อที่จะให้คนบาปซึ่งเป็นเหมือนนักโทษที่ยากไร้แล้วก็ตาบอดเนี่ยได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีชีวิตที่รับพระพรมีชีวิตที่เต็มล้นอย่างที่พระเจ้าอยากจะให้เขามี ประเด็นแรกนะครับ พระเจ้าจึงอยากจะให้คนเนี่ยมารู้จักพระเจ้าด้วยเหตุนี้นะครับเพราะว่าคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเขาเป็นเหมือนคนที่เป็นนักโทษที่ตาบอดและยากไร้เขาไม่มีสันติสุขในชีวิตเขามีปัญหาแต่เขามองไม่เห็นรากของปัญหา พยายามช่วยตัวเองก็ช่วยไม่ได้ไม่มีสันติสุขพระเยซูอยากจะให้เขามารู้จักพระองค์เพื่อ ชีวิตจะรับการเปลี่ยนแปลงความบาปจะค่อยๆถูกกำจัดออกไปจากชีวิตในที่สุด รับชีวิตที่เต็มล้นจากพระเจ้า แต่ในวันนี้พระเยซูก็ไม่ได้อยู่บนโลกนี้ ตัวเป็นๆอีกแล้ว ดังนั้น พระเยซูจะใช้ใครเอ่ยที่นำคนมาหาพระองค์นำคนมารู้จักพระเจ้า ก็คือกลุ่มผู้เชื่อก็คือเราทุกคนก็คือกลุ่มผู้เชื่อก็คือเราทุกคนนะครับ ดังนั้น ในมาระโกนะครับตอนท้ายเราไปอ่านในมัทธิวในมาระโกตอนท้ายพระเยซูก็เลยสั่งกลุ่มผู้เชื่อว่าให้ไปบอกคนทั่วโลกไปนำคนทั่วโลกมารู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเยซูเนี่ยอยากจะให้คนมารู้จักพระองค์แต่ก็ต้องใช้กลุ่มผู้เชื่อนี่แหละในการนำคนมารู้จักพระองค์นะครับ อันที่สาม ขอเรายอมเป็นเครื่องมือ ไม่รู้ว่าเราเคยรู้สึกอย่างนี้ไหมเอ่ยรู้สึกว่า เราเนี่ยเป็นห่วงคนคนนั้นมากอยากจะให้เขามารู้จักพระเจ้า มากๆเรามองไปที่เขาเหมือนที่พระเยซูมองเลยเขาเป็นเหมือนคน ตาบอดยากไร้และเป็นนักโทษเป็นนักโทษที่ตาบอดและก็ยากไร้เขามีปัญหาแต่เขามองไม่เห็นว่าปัญหาของเขาคือความบาปในชีวิต เขาคิดว่าสิ่งต่างๆในโลกเป็นคำตอบแต่เราก็รู้ว่าพระเยซูเท่านั้นที่เป็นคำตอบของเขาเราเป็นห่วงเขามากไม่รู้ว่ามีใครไหมที่เคยที่ได้รู้สึกอย่างนี้กับใครบางคนมีบ้างไหมครับ มีไหมถ้ามีขอยกมือขึ้นหน่อย ถ้าเกิดเรารู้สึกอย่างนี้กับใครบางคนเนี่ยมันไม่ใช่ความบังเอิญ ผมอยากจะบอกว่าพระเจ้าอยากจะใช้เราเป็นเครื่องมือ พระเจ้าเองที่นำเราเนี่ยไปอยู่ในจุดๆนั้นเพื่อเราจะรู้สึกอย่างนี้กับ คนคนนั้น พระเจ้าเองที่นำเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้นในสิ่งแวดล้อมนั้นเพื่อเราจะมีใจของพระเยซูกับคนคนนั้นพระเจ้าอยากจะใช้เราเนี่ยเป็น เครื่องมือนะครับมันไม่ใช่ความบังเอิญเลย ดังนั้นเนี่ยก็ขอเราที่จะยอมเป็น เครื่องมือของพระเจ้าถ้าเรารู้สึกเป็นห่วงคนคนนั้นมากมองเขาอย่างที่พระเยซูมองเห็นว่าเขาเป็น นักโทษที่ตาบอดและยากไร้ก็ให้รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยอยากจะใช้เราเป็นเครื่องมือในการบอกเขาเรื่องพระเยซูอย่าบอกตัวเองว่าขอพระเจ้าส่งคนอื่นก็แล้วกันเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้อยากจะส่งคนอื่น เป็นพระเจ้าเองที่อยากจะให้เราเนี่ยบอกกับเขาพระเจ้าถึงนำเราเนี่ยไปเป็นเพื่อนในที่ทำงานของเขาไปเป็นลูกของเขาไปเป็นพี่น้องของเขาไปเป็นญาติของเขาเป็นคนข้างบ้านของเขาเพราะพระเจ้าอยากจะใช้เรา กับเขานะครับทีนี้เพราะพระเจ้าอยากจะใช้เรากับเขาถ้าเราบอกว่าไม่อยากจะทำละขอพระเจ้าส่งคนอื่นก็แล้วกันนะครับ เราอ่านโรมบทที่10ด้วยกันนะครับ โรมบทที่10ข้อ14โรมบทที่10ข้อ14ถ้าเกิดเราพูดว่าขอพระเจ้าส่งคนอื่นไปบอกเขาแทนก็แล้วกันพระเจ้าก็อยากจะบอกเราว่าอย่างนี้ฉะนั้นแล้วพวกเขาจะร้องเรียกพระองค์ได้อย่างไรในเมื่อเขาไม่ได้เชื่อและเขาจะเชื่อพระองค์ได้อย่างไรในเมื่อเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนและเขาจะได้ยินได้อย่างไรโดยที่ไม่มีผู้ประกาศ พระเจ้าอยากจะให้เราเนี่ยบอกเรื่องพระเยซูกับคนคนนั้นแต่คำถามก็คือว่าแล้วเขาจะเชื่อได้อย่างไรถ้าเขาไม่ได้ยินและเขาจะได้ยินได้อย่างไรถ้าเราไม่บอกกับเขาดังนั้นถ้าเรารู้สึกเป็นห่วงเขามากๆมองพระเยซูเหมือนอย่างที่เขามองผมอยากจะบอกว่าพระเจ้าเนี่ยอยากจะใช้เราเป็นเครื่องมือเป็นปากของพระองค์ในการบอกเรื่องของพระองค์กับคนคนนั้นก็ให้เรายอมที่จะ เป็นเครื่องมือของพระองค์บอกเขานะครับ ผมก็มีประสบการณ์นะครับที่จำไม่ลืมแล้วก็อยากจะบอกพี่น้องเพื่อพี่น้องจะได้ไม่ต้องมาเลียนแบบผม ตอนที่ผมเรียนมหาลัยเนี่ยเพิ่งจบใหม่ๆผมก็มีเพื่อนที่สนิทกันมากแล้วก็เป็นห่วงเขาก็เป็นห่วงคนคนนี้อยากจะให้คนคนนี้มารู้จักพระเจ้าเห็นว่าคนคนนี้มีปัญหามากมายแล้วเขาก็อยากจะหาที่พึ่งอยู่ ก็อยากจะให้เขาได้รู้จักพระเจ้า ทีนี้ผมก็เห็นว่า มีเจ้าหน้าที่ในคริสตจักรคนหนึ่งมีความรู้เรื่องพระเจ้ามากๆเขาต้อง ทำหน้าที่นี้ได้ดีกว่าผมแน่ๆผมก็พูดในใจผมไม่อยากจะพูดอยากจะให้ เจ้าหน้าที่คริสตจักรมาพูดแทนผมก็เลย จัดนัดหมายให้เจ้าหน้าที่ในคริสตจักรนั้นน่ะได้มาคุยกับเพื่อนของผมพอคุยไปคุยมา ก็เลยวงแตกเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยมันก็มีความกวนสุดขีดแต่พระเจ้าเนี่ยรู้ว่าผมเนี่ยโอเคกับความกวนของเพื่อนผมก็จึงให้ผมเนี่ยมีภาระใจ แต่ผมเนี่ยดันคิดว่าผมเนี่ยคงทำไม่ได้ก็เลยนำเจ้าหน้าที่คริสตจักรมาคุยกับเพื่อนผม เจ้าหน้าที่คริสตจักรมาเจอเพื่อนผมที่กวนเข้าไปก็โมโหในที่สุดก็วงแตกนะครับวงแตกพอแยกย้ายกันไปเจ้าหน้าที่คริสตจักรก็บอกว่าเข้ามาแบบด่าเพื่อนผมให้ผมฟังซะเละไอ้นี่มันไม่ไหวอย่างนี้คงไม่มารับความรอดเด็ดขาด ผมก็เลยเริ่มตระหนักจริงๆฮะคนที่ควรจะคุยกับเพื่อนผมคือใครเอ่ย คือผมนี่แหละเพราะผมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเพราะผมเนี่ยทนความกวนของมันได้ผมจึงเป็นเพื่อนของมันได้ตั้งหลายปีถูกป่ะเหตุฉะนั้นผมจึงมีความรักและความอดทนของพระเจ้าเพียงพอกับเพื่อนผมผมเข้าใจว่ามันเป็นยังไงมันมีเบื้องหลังความเจ็บปวดมีพ่อแม่ยังไง ผมนี่แหละเป็นคนที่ดีที่สุดแล้วที่จะคุยกับมัน แต่บังเอิญผมดันไปพูดในใจว่าผมคงไม่เหมาะหรอกพระเจ้าข้าก็อุตส่าห์ไปนำเจ้าหน้าที่คริสตจักรมาคุยกัน วันนี้เพื่อนผมก็ยังไม่เชื่อพระเจ้าเลย ก็ยังเสียใจอยู่จริงๆแล้วเนี่ยผมนี่แหละเป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุดของพระเจ้าแล้วไม่ใช่ความบังเอิญที่พระเจ้านำผมมารู้จักมันอยู่ตั้ง 4-5 ปีทนความกวนของมันได้ รู้ไส้รู้พุงเป็นอย่างดี ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะให้ใครเนี่ย มาคุยเรื่องพระเจ้ากับคนสนิทของผมอีกมันเป็นประสบการณ์ที่เรียนรู้ด้วยความผิดพลาด เพราะว่า พระเจ้านี่แหละที่รู้ว่าเราเนี่ย เป็นเครื่องมือประกาศได้ดีที่สุดใช่ไหม ไม่งั้นพระเจ้าคงไม่ให้เราเนี่ยมามีความสัมพันธ์ที่สนิทกับคนเหล่านั้นหรอก จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยการที่จะพูดเรื่องพระเจ้าให้คนฟังที่ดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่ผ่านทีวีไม่ใช่ผ่านวิดีโอไม่ใช่ผ่าน YouTube ไม่ใช่ผ่านงานประกาศใหญ่ๆทั้งนั้นแต่เป็นการประกาศแบบเพื่อนต่อเพื่อนสังคมไทยเป็นสังคมแบบเน้นความสัมพันธ์เพื่อนก็ประกาศกับเพื่อนได้ ดีที่สุดนะครับ ดังนั้นถ้าเรามีภาระใจที่ประกาศกับใครบางคนให้เรายอมเป็นเครื่องมือของพระเจ้านะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า นำเสนอข่าวประเสริฐอย่างเหมาะสมกับผู้ฟังเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับนำเสนอข่าวประเสริฐกับ ในรูปแบบที่เหมาะสมกับผู้ฟังก็สำคัญที่สุดใครเอ่ยที่จะรู้ว่า ใครเอ่ยที่จะรู้จักวิธีการที่ดีที่สุดในการนำเสนอข่าวประเสริฐกับเพื่อนของเราพ่อแม่ของเราญาติของเราเพื่อนบ้านของเราเพื่อนในที่ทำงานของเราใครเอ่ย มันก็คือเรานั่นแหละ ถูกไหมก็คือเรานั่นแหละดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าพระเจ้าอยากจะใช้เราอย่าไป คิดว่าเราทำไม่ได้อย่าพึ่งพาคนอื่นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ บอกเช่นกันนะครับประเด็นสุดท้าย พระเจ้าเนี่ยอยากจะใช้เราในการนำคนคนนั้นมารู้จักพระเจ้าแต่ว่าพระเจ้าไม่ได้อยากจะให้เราเนี่ยทำงานเหล่านี้เพียงลำพังพระเจ้าอยากจะให้เราเนี่ยทำร่วมกับ คนอื่น พระเจ้าอยากจะให้คริสตจักรของเรากลุ่มคนที่เป็นคริสตจักรของเราเนี่ยมาช่วยเหลือเรา เมื่อเราเริ่มที่จะมีโอกาสคุยเรื่องพระเจ้าในรูปแบบที่เหมาะสมให้กับเพื่อนของเราฟังเนี่ยผมคิดว่าเราคิดว่าเขาจะเชื่อเลยไหม คงยังไม่เชื่อเลยถูกไหมขั้นต่อมาที่น่าจะทำก็คือนำเขาให้เขาเนี่ยได้รู้จักกับคนบางคนในคริสตจักรที่มีอะไรคล้ายๆกันกับเขาโอเคถ้ามีอาชีพคล้ายๆกันถ้ามาจากจังหวัดเดียวกันถ้าชอบเล่นกีฬาเหมือนกันมีงานอดิเรกคล้ายๆกันชอบดนตรีเหมือนกันอะไรเงี้ยเมื่อเราเริ่มคุยเรื่องพระเจ้าให้คนเหล่านั้นฟังขั้นต่อมาที่น่าจะเป็นก็คือ น่าจะแนะนำคนในคริสตจักรที่ในกลุ่มของเราเนี่ยให้กับ คนคนนั้นได้รู้จักผมก็คิดว่ามันก็จะช่วยมากขึ้นในการทำให้คนคนนั้นเนี่ยต้อนรับพระเยซูในใจนะครับเราก็สามารถที่จะ พูดถึงคนคนนั้นน่ะที่เรากำลังประกาศด้วยเนี่ย ให้คนในคริสตจักรฟังเพื่อที่คนในคริสตจักรก็จะสามารถที่จะอธิษฐานเผื่อคนคนนั้นได้นะครับ พระเจ้าอยากจะใช้เรานะครับในการ บอกเรื่องพระเยซูกับคนคนนั้นและเมื่อเราบอกไปแล้วก็อย่าลืมที่จะแนะนำคนคนนั้นให้กับคนในคริสตจักรที่มีความคล้ายคลึงกับเขาด้วยนะครับ ผมก็เห็นว่า หลายๆครั้งเนี่ยไอ้กระบวนการแบบนี้ก็ดีมากๆในสังคมไทยเมื่อเราเริ่ม คุยเรื่องพระเจ้าให้กับเพื่อนของเราฟังใช่ไหมเราก็เริ่มแนะนำเพื่อนของเราในคริสตจักรให้เขารู้จักนะครับเวลาผ่านไปเขาก็จะเปิดใจต้อนรับพระเยซู ในชีวิตในที่สุดนะครับวันนี้ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องถ้ามีคนที่เราห่วงใยนะครับมีคนที่เราห่วงใยก็ให้เรารู้ว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นพระเจ้าเองที่อยากจะใช้เราเป็นเครื่องมือนะครับคนเหล่านั้นเนี่ย เขาเป็นเหมือนนักโทษเขามีปัญหาในชีวิตก็เพราะว่าเขามีความบาปในชีวิต เขาเป็นเหมือนคนตาบอดเขาไม่เห็นหรอกว่าพระเจ้าเนี่ยคือคำตอบเขาจึงไม่มีสันติสุขในชีวิตพระเจ้าอยากจะใช้เราที่จะพูดเรื่องพระเยซูให้เขาฟัง เพื่อที่ว่าเมื่อเขามารู้จักพระเยซูเนี่ย พระเจ้าจะค่อยๆนำความบาปออกจากชีวิตเขาพระเจ้าจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงเขาและในที่สุด เขาจะได้พบกับชีวิตที่เต็มล้นที่พระเจ้าอยากจะเตรียมไว้ให้เขานะครับแต่ว่าเราเองก็ต้องยอมที่เป็นเครื่องมือของพระเจ้าด้วยนะครับตะกี้ก็มีคนยกมือใช่ไหมว่ามีคนบางคนที่เรารู้สึกมีภาระใจมากๆห่วงใยเขามากๆนะครับอยากจะใช้เวลานี้สักแป๊บหนึ่งนะครับที่จะอธิษฐาน เผื่อคนเหล่านั้นกันนะครับ พระเจ้าข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์อยากจะใช้เราคนธรรมดาอย่างเรานี่แหละ ที่จะนำคนที่ไม่รู้จักพระเจ้ามารู้จักพระองค์ เรารู้ว่าคนเหล่านั้นก็เป็นเหมือนอย่างที่พระเยซูได้พูดไว้เขาเป็นเหมือนนักโทษที่ถูกผูกมัดไว้ด้วยบาปเขาเป็นเหมือนคนที่ยากไร้และก็ตาบอดเขาไม่เห็นว่าบาปเป็นปัญหาในชีวิตเขาเขาจึงขาดสันติสุขในชีวิต เรารู้ว่าพระองค์เนี่ยอยากจะนำเขามารู้จักพระองค์ เพื่อชีวิตเขาจะรับการแก้ไข เพื่อเขาจะมีชีวิตที่เต็มล้นอย่างที่พระองค์ได้สัญญาไว้และข้าพระองค์ก็รู้เช่นกันว่าพระองค์จะใช้ข้าพระองค์นี่แหละที่จะบอกเขาเหล่านั้นเรื่องพระเยซู ขอพระองค์ทรงให้สติปัญญากับเราแต่ละคนขอพระทรงเจิมเราเหมือนที่เจิมพระเยซูที่จะนำข่าวประเสริฐไปบอกกับคนเหล่านั้นเพื่อที่จะปลดปล่อย นักโทษเพื่อที่ทำให้คนตาบอดมองเห็นเพื่อที่ทำให้คนยากไร้ก็เต็มไปด้วยสันติสุขขอพระทรงเจิมข้าพระองค์นี่แหละขอพระองค์ทรงให้สติปัญญากับข้าพระองค์ที่จะรู้ว่า จะนำเสนอเรื่องของพระเยซู อย่างเหมาะสมให้กับคนคนนั้นได้อย่างไรข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ก็ได้ให้เขาเป็นเพื่อนกับข้าพระองค์มานานแล้วข้าพระองค์ได้รู้จักเขาอย่างเพียงพอขอพระองค์ทรงให้สติปัญญาและความกล้าและขอพระองค์ทรงให้ โอกาสที่เหมาะสมด้วยที่เราจะพูดเรื่องพระเยซูให้กับเขา ขอพระเจ้าทรงเปิดโอกาสที่เราจะได้แนะนำให้เขารู้จักกับ คนในคริสตจักรของเราที่มีความคล้ายคลึงกับเขาขอพระองค์ใช้เราเป็นเครื่องมือที่นำคนแล้วคนเล่ามารู้จักกับพระองค์ ครับพระองค์ขอฝากคนที่เราได้อธิษฐานเผื่อทุกๆคนไว้กับพระองค์และขอฝากคนที่มีภาระใจที่อยากจะพูดเรื่องพระเยซูให้คนเหล่านั้นฟังคนที่พระองค์จะใช้เป็นเครื่องมือไว้กับพระองค์ด้วยพระองค์ขออธิษฐานร่วมกันในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน